อย่างเดียวบอพร้อมมา้างกายทุกอย่างพร้อมยกป็นล้างกายพี่เขาไปอยู่ไรฮะนี่เขาออมมาแบนีกี่อยู่ไรุน่ะอะไน้่เนรัอืมแน่นะกะ